และค่ะทีนี้ไปแลชาวบ้านคลองแงะอำเภอสะเดาจังหวัดsongkhlaกันบ้างค่ะเขาเลี่ยงการเดินทางใช้เส้นทางอื่นนะคะเพื่อเปิดทางให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเคลียร์พื้นที่เพื่อความปลอดภัยค่ะ นายธีระวันเส้นสุขเป็นชาวบ้านเทโยในละแวกใกล้กับจุดเกิดเหตุค่ะที่ลอบวางระเบิดรถไฟที่ตำบลถาโพอำเภอสะเดาจังหวัดsongkhlaนะคะโดยโยตรงนี้เนี่ยมาว่ายี่สิบปีแล้วค่ะก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะเขาบอกตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองเนี่ยก็นึกว่าเป็นโรงงานระเบิดเพราะว่าแถวนี้เนี่ยค่ะมีโรงงานหมากแต่พอสักพักก็มีทหารตำรวจกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยค่ะเขาก็เข้ามาตรงรางรถไฟก็คิดว่าไม่ใช่แล้วแหละก็ต้องเกิดเหตุการณ์อื่นอย่างแน่นอนพอแรกข่าวว่าเกิดเหตุระเบิดมีผู้เสียชีวิตก็รู้สึกสะเทือนใจค่ะเพราะว่าสงสารเจ้าหน้าที่นะที่เขาเสียชีวิตก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยตัวเองเนี่ยเขาบอกว่าประกอบอาชีพปลูกผักนะมีสวนผักจำนวนหกรายโดยปกติเนี่ยทุกวันจะต้องใช้เส้นทางข้ามรถไฟเนี่ยค่ะเป็นประจำเพราะว่าสวนผักเนี่ยก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านมีรางรถไฟเนี่ยกั้นกลางอยู่นะคะตอนนี้เนี่ยก็ต้องเลี่ยงการเดินทางเนี่ยหยุดส่วนไปส่วนพักเนี่ยไปก่อนส่วนเส้นทางสั้นจรเลี่ยงใช้เส้นทางอื่นไปก่อนค่ะเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้ทำงานเต็มที่เพราะว่าเข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่นะทางนี้เนี่ยก็เพื่อจะเพิ่มความปลอดภัยของทุกคนพอพื้นที่มีความปลอดภัยแล้วก็จะได้
อืม อืม
เจ้าหน้าที่ก็มาหลังมาหลังมามากนะนั่นถึงว่าโอ้มีเหตุแล้ว
ลบมาหากินค่ะ
เหตุต้องเหตุการณ์อะไรสักอย่างนึกนะ เอ็มไม่คิดเลยว่าแถวนี้มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะแถวนี้คิดไม่คิดนะ ไม่อยากให้ทำ ไม่รู้จะทำยังไงแหละคือไม่อยากให้ทำได้ทำอย่างนี้นะ ชาวบ้านมันก็อย่างว่าอะไรอยู่ก็ไม่เป็นสุขอะไรต่ออะไรทำมาหากินก็ลำบากนะมันมันอย่างนั้นแหละ ไม่รู้จะทำยังไงนี่ก็ไม่อยากไม่อยากจะให้ทำนั่นแหละพูดตรงๆเลยนะผักก็ปล่อยไว้ก่อน ตอนนี้ปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานให้สะดวกอะไรเรียบร้อยก่อนถ้าเจ้าหน้าที่ เปิดให้ข้ามไปค่อยข้ามไป
นางวันนามาดโซเป็นชาวบ้านคลองแงะที่อยู่บริเวณใกล้จุดเกิดเหตุริมทางรถไฟเหมือนกันก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะคะว่าวันนั้นช่วงเช้าเนี่ยได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวตัวเองก็ตกใจมากค่ะเพราะว่าอยู่ตรงนี้มานานไม่เคยคิดที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนและข่าวแต่เพียงที่อื่นมาเกิดกับตัวเองก็เข้าใจความรู้สึกของคนในพื้นที่เกิดเหตุ
ค่ะ
หลังจากวันนั้นตัวเองก็มีอาการคลายปวดหัวเลยนะคะแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการก่อเหตุเพราะว่าเส้นทางรถไฟเนี่ยเป็นเส้นทางที่ประชาชนเลือกใช้เดินทางจำนวนมากเพราะว่าประหยัดแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็เส้นทางนี้กำลังเป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนำเม็ดเงินเข้ามาสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ยิ่งช่วงแค่เทศกาลก็มีเงินสะพัดมากพอมาเจอเหตุการณ์พนีความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวก็ลดลงว่างจะสร้างความเชื่อมั่นหรือความ
อืม
เอ่อเชื่อมั่นลบมาเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอยากจะให้หยุดการกระทำดังกล่าวเพราะว่าไม่รู้ว่าทำไป
อืม
ประมาณหกโมง
เพื่ออะไรไม่ส่งผลดีกับใครเลยค่ะ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ช่วงนั้นน่ะนะ ก็เสียงมันดัง เหมือนกับครั้งก่อนเลยตกใจ เลยออกไปดูข้างนอก ไปดูมองอะไรไม่เห็นเลยมันเป็นหมอกควันหมดเลยไม่อยากให้เกิดขึ้น ไม่เคยมี <laughs> เกิดมาเกือบจะหกสิบปีแล้วไม่เคยพบ ก็ฝันเสียมันมันมันเจ็บตรงเนี้ยนะตอนตอนครั้งแรกกับมันมันมันปวดหัวแล้วก็มันเจ็บหน้าอกไง อืม พอมาโดนก็รอบสองเอาลาวบอกว่า <laughs> ไม่สบายเลย ปกติพี่นาก็จะปลูกผักอะไรอยู่ตรงนี้แหละ ก็เลี้ยงวัวอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ขายของส่วนมากอะนะขายไก่ไปตลาดนัด แล้วก็ลูกสาวก็ขายขนมไปตามตลาดนัดค่ะ แย่เลย จริง เพราะว่าตลาดนัดอะไรคุณก็ไม่ยอมออกอะนะเขากลัว อืมเขากลัว มันมันมันหลายเรื่องอ่ะ พอดีพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา อืมปกติอันไม่อยากให้มันมีหรอกนะของแบบนี้นะอย่าทำเลยนะ อยู่กันแบบสงบสงบก็สบายแล้วนั่นแหละ สงสารคนที่ไม่รู้อีหนูอีเหน่คนมาทำงานนั่นแหละมันเสียชีวิตนะสงสาร นึกถึงลูกเขาลูกเรานั่นแหละ ไปทำงานนอกบ้านนั่นนะ
นั่นก็เป็นความรู้สึกของชาวบ้านที่อยู่พื้นที่ละแวกใกล้เคียงของจุดเกิดเหตุระเบิดนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ในพื้นที่ของตำบลท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัดsongkhlaค่ะ